ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผู้กองเกษตรครับ พามา ขยายพันธุ์ หน่อกล้วยนะครับหน่อกล้วยหอมทอง ขยายไปปลูกเนาะ ขยายแบบ ผ่าหน่อครับเป็นการ มื้อนี้จะขายขยายแบบ ต้นทุน ใส่ต้นทุนหน่อยครับ อุปกรณ์ก็จะมี นี่แหละครับที่ลงทุนจริงๆก็คือถุงดำนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ ห้าคูณสิบนะครับ ห้าคูณสิบนะครับ วิธีทำนะครับถ้าเขามีหน่อกล้วย นะครับมาเขาจะมา ทำการตัดนะครับแล้วก็ผ่า ผ่าหน่อผ่าหัวออกครับเนี่ยลักษณะจะเป็นสีเนาะ ผ่าออกครับผ่าเอาเฉพาะ นะครับส่วนที่มันเป็นตานะครับเนาะ เขาจะเอามาขยายตัวนี้นะครับให้ตาตัวนี้แต่ว่าเป็นลำต้นให้เราไปปลูก ต่อไปนะครับ เหมาะสำหรับ คนงบหน่อยคือผมครับ เฮ็ดไปตาม ทุนตามนี่ของเจ้าของนะครับเนาะ แต่ก็ บ่ห้ามนะครับ ไผมีต้นทุนสูงก็ ก็เลือกซื้อเลือกหากันมาปลูกกันนะครับ ก็แนะนำให้ปลูกนะครับกล้วยหอมทอง กินแซ่บครับ ในท้องตลาดแพงหลายครับ หวีละ แปดสิบ ถึงร้อยนั่นแหละครับ ก็จะดีนะครับถ้าเราปลูกกินเองได้ นะครับผม เอามื้อนี้มาปลูกกันครับ เป็นหยังคือว่าลงทุนหน่อยเนาะครับมื้อนี้เนาะเราลงทุนจริงๆก็คือ เป็นถุงดำนี่แหละครับ กับหน่อกล้วยที่เขามีอยู่แล้วนะครับ เอามาตัดเอา มาผ่าหัว นะครับผ่าหัวเอาตานะครับส่วนที่เป็นตาเนี่ยมาเพาะนะครับ นี่คือส่วนหัวมันนะครับส่วนหัว ส่วนนี้ก็จะเป็น ลำต้นเทียมมันเนาะครับเนาะตัวนี้จะเป็นตา ส่วนนี้จะเป็นตานะครับ เราจะผ่าเอาแบบนี้แล้วก็ ผ่า ข้างในส่วนที่เป็นเนื้อเนี่ย ตัดตรงๆนะครับเพื่อการวางที่มันจะ เวลาเราใส่ถุงดำไปนะครับเราจะวางลักษณะนี้สีนะครับ เอาตามันขึ้นนะครับ เอาตาขึ้น มื้อนี้บ่ได้ มีหยังครับดินเพาะดินหยังก็ขุดเอานำนานี่แหละครับขุดเอานำนานี่แหละ บ่ต้องผสมหยังเลยเพียวๆครับดินนาเพียวๆเลยนี่ครับ ขุดเอานี่แหละครับนี่ดินนาเพียวๆเลยนะครับ บ่ได้ใส่ บ่ได้มีฝุ่นมีปุ๋ย นะครับ เอาแบบคนบ่มีจริงๆนะครับตัวนี้แบบบ่มีจริงๆนะครับ นี่แหละใครมี หน้าดินนะครับเป็นพื้นหน้าพื้นหยังก็ เอามาใส่โลดนะครับ ผมก็ทดลองใส่คือกันนะครับ บ่ได้ผสมปุ๋ยบ่ได้ผสม อ่า ปุ๋ยหมักหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นอยู่ใต้ ใต้ต้นพะยุงนะครับ อาจจะมีเศษของใบไม้ ติดมาบ้างนะครับ วิธีการทำนะครับ ใส่ถุงมาครับ ห้าคูณสิบ นะครับ ใส่ดินลงไปครับผม นะครับใส่ดินลงไป เป็นนาดินนะครับดินหน้านี่แหละ บ่ได้ผสมหยังเลยนะครับ คือเพียวเลย ใส่ดินลงไปนะครับ ประมาณ หนึ่งในสามของถุงนะครับ ประมาณหนึ่งในสามของถุงนะครับ อ่าต่อไปนะครับเราก็จะเอา นะครับ หัวกล้วยหน่อกล้วยนะครับตากล้วย นะครับที่เราแบ่งไว้ มาลงไปนะครับโดยจะเอาฟังตาเพิ่นให้ขึ้นเนาะ เพื่อจะให้แตกลำต้นขึ้นมานะครับ เอาวางลงไปเลยครับ วางลงไปเลยลักษณะนี้นะครับ เห็นบ่ครับ ลักษณะนี้สิ จากนั้นนะครับ เอาดินกบครับ ดินกบ ดินกบ เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ง่ายมาก วิธีนี้เป็นการขยายพันธุ์กล้วยที่ได้ ปริมาณ ค่อนข้างหลายนะครับ อย่าง หน่อหนึ่งก็เฮาถามมาพากะ อย่างน้อยก็ได้สอง หรือสี่ นะครับสองสองหรือสี่ หน่อต่อหัวนะครับ จากปกติเขาจะเอา หน่อมาขยายเนาะครับเนาะ มาปลูกเป็นต้นเลย นะก็ก็ดีครับถ้ามีไผมีปริมาณที่หลายนะครับ แต่ผมปริมาณบ่มี นะครับ ก็เลยต้องใส่วิธีนี้นะครับ แล้วก็จากเคยที่มันผ่านมานะครับที่เคยลอง ซ้ำเบิ่งก็ถือว่าได้ผลดีอยู่ครับ แต่เกิดก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ ลองเบิ่งนะครับเป็นการใส่ ดินในหน้าเลยนะครับบ่ได้ผสมหยัง เป็นดินทรายค่อนข้างจะ แน่นอยู่นะครับก็บ่ฮู้ว่าจะเกิดดีบ่นะครับ ก็ทดลองไปนำกันนะครับ มื้อนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ อ่า สามถึงสี่สิบหน่อนะครับ สามถึงสี่สิบถุงนะครับ ก็ได้ปริมาณเยอะพอสมควรนะครับ เอาไว้ปลูกครับ เอาไว้ปลูก เอาไว้ปลูกกินเองนะครับ มีพื้นที่ว่างๆอยู่ประมาณงานหนึ่งนี่แหละครับ ว่าจะลองปลูกเบิ่ง ลองปลูกกล้วยหอมเบิ่งนะครับ แต่ปกติปลูกบ่ค่อย บ่ค่อยสำเร็จครับ กล้วยหอม เอาใหม่ครับ รอบนี้เอาใหม่ เพื่อ เพื่อได้กินนะครับ ปลูกตามกระเยื่อมไปนี่แหละครับ นะครับ ใส่ลงไป นะครับ ดินก็ขุดเอาอยู่หน้านี่แหละ พื้นหน้าเลยครับ ตอนนี้ก็นั่งใช้งานในฮ่มครับ อยู่ใต้ฮ่มพะยุง ฮ่มพะยอมนะครับ ที่ปลูกไว้บนคันนา อันนี้ฮ่มเงาเพิ่นก็ตกลงมาใน ในนานะครับ เราก็นั่งทำงานแบบสบาย เย็น เย็นสบายครับผม หลังจากนั้นเราเพาะใส่ถุงดำแล้วนะครับ เอาไปเก็บ ไปวาง ไปเลี้ยงไว้นะครับ ในโรงเพาะชำนะครับ รดน้ำปกติครับ น้ำวันละครั้งก็ได้นะครับ หรือจะไปกะมีเวลาหรือว่าขยันแหน่กะเช้าเย็นก็ได้นะครับ ลักษณะที่มันแตกหน่อมาแนวนี้นะครับ ก็ใส่ได้นะครับ พี่น้อง นี่จะดีเลยนะครับ เพราะว่าเขาแตก แตกยอด แตกหน่อออกมาแล้วนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ ตัวนี้จะเร็วครับ เพราะว่าหน่อเขาแตกออกมาแล้ว แตกตาออกมาแล้วนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับการชำไว้นะครับ ถือว่าเป็นการชำหน่อไว้นะครับ การขยายพันธุ์อย่างหนึ่งแล้วก็ชำหน่อไว้ ในกรณีที่ว่าเราบ่ทันพร้อมที่จะปลูกนะครับ เราก็ชำไว้ ชำใส่ถุงไว้นะครับ นี่ สวยงามครับ อืม เอามาเบิ่งการเอาดินบัดนี้ เอาดินก็เสียมนี่ครับ เสียมขุดลงไปนะครับ ดินกับหน้านี่ละนะครับ ดินกับพื้นหน้าเฮานี่ละ บ่ได้ไปเอาไกลนะครับ เฮ็ดแบบคนทุกข์คนยากครับ แบบบ่มีอิหยังเลยนะครับ ต้นทุนแทบจะเป็นศูนย์นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ก็ว่าได้นะครับ นอกจากว่าเราซื้อแค่ถุงดำนะครับ ถุงดำ ก็จะเป็นศูนย์มากไปกว่านั้นนะครับ ใครมีถุงหยังก็เอามาใส่นะครับ เอออาจจะเป็นถุงปุ๋ยนะครับ ถุงปุ๋ยหรือว่า ถุงของ เอ่อผงซักฟอกก็เอามาใส่ได้นะครับ ตัดแล้วก็ มาดัดแปลงใส่นะครับ ใส่เป็นถุงเพาะชำได้นะครับ นั่นก็เหนียวทนดีครับ นี่ครับ ตาก็จะ พร้อมที่จะแตกเป็นต้นขึ้นมาแล้วนะครับ พร้อมที่จะแตกแล้ว เอานำมาเพาะนะครับ ขยายพันธุ์ เดี๋ยวนำไปปลูกต่อไปครับ มื้อนี้ก็นั่งเฮ็ดงานแบบสบายเย็นสบายครับอยู่ในร่มเลยนะครับ นั่งในร่มเลย เย็นสบายครับ แต่ขั้นตอนก็สิ ยุ่งยากแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สิได้ปริมาณหลายนะครับ ก็สิหลายขั้นตอนแหน่จักหน่อยนะครับ ต้องเอาหน่อมาผ่ามาแยกออกนะครับ แยกเป็น ตาเป็นตามานะครับ อาจจะเป็น เป็นหน่อละสองหรือสามหรือสี่ตาก็ได้นะครับ เอาแยกมาปลูก แยกมาชำนะครับ ต้นทุนหน่อยครับสำหรับต้นต้นต้นทุนหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าไผมีทุนมีหยังก็ ซื้อหน่อซื้อหยังเพิ่นมาปลูก นะครับก็ดีก็ได้กันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นการ ประหยัดนะครับ อันไหนที่เราเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปนะครับ อันใดเฮ็ดได้ เพิ่นเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดได้คือกันครับ เป็นการลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนเลยต้นทุนการผลิต การงอกก็ประมาณ หลังจากชำแล้วก็ประมาณ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนหนึ่ง